สวัสดีครับ นี่คือคลิปที่รองเท้าแพงที่สุดตั้งแต่ผมทำช่องมาเลยนะครับ นี่คือ Air Jordan 1 Off White Chicago นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ต้องบอกว่าจะมาเทียบให้ดู 2 รุ่นแล้วกันนะครับ ระหว่างตัวนี้นะครับที่ราคาเนี่ยมันขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้น่าจะประมาณสักแสนกว่าบาท 200,000แล้วไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตัวราคาขึ้นแรงมาก กับอีกหนึ่งรุ่นที่ราคาลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็คือรุ่นนี้นะฮะ AJ1 Air Jordan 1 นะครับ Lost and Found ซึ่งผมเห็นหลายๆคนได้ทำรีวิวเจาะลึกกันไปแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาเทียบให้ดูแล้วกันว่า 2 คู่นี้ถ้าเกิดเรา budget ไม่ไหวคู่นี้ สามารถซื้อคู่นี้แทนได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาเหลือประมาณสัก 10,000 กว่าบาท 12,000 13,000 ประมาณนี้ที่ผมเห็นนะครับ เมื่อ 12,000 ก็ไล่ๆกันประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะครับ ว่าแต่รุ่นเนี่ย detail ต่างๆเป็นอย่างไรเราก็จะเทียบให้ดูกันด้วยนะครับ ซึ่งคู่นี้ผมได้มาจาก iwann_store นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้ยืมมารีวิวนะฮะ แล้วก็คู่นี้ ไปซื้อกันได้นะครับที่ iam247 เป็นร้าน Nike อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ แต่ว่าตอนนี้หมดไปแล้วนะครับ แต่เขาก็มีรองเท้า Nike หลาย ๆ รุ่นเนี่ยนะครับที่น่าสนใจก็แวะกันไปดูกันได้นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดู เทียบกันตั้งแต่แรกเลยดีกว่านะครับ นี่ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะฮะ เราก็จะเห็นว่าตัว box toe box ของเขาตรงนี้นะครับมันจะแตกต่างกัน ซึ่งหนังของตัว Lost and Found เนี่ยผมว่ามันเป็นหนังที่คุณภาพดีเลยแหละนะฮะ ผมเคยจับ Nike หลายรุ่นมา รู้สึกว่าหนังมันจะเป็น PU หนังมันจะแบบเหมือนพลาสติกอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเป็นรุ่นนี้หนังโอเคเลยคุณภาพผมว่ามันดีมากนะครับ ส่วนของ ตัว Off White เนี่ยด้านหน้ามันจะเป็น ผ้าตะข่าย ซึ่งมันเป็นผ้าตะข่ายแล้วเนี่ยผมเห็นหลายๆรีวิวนะครับเขาบอกว่ามันขาดง่ายมากๆเลย ก็ระวังละกันระวังแบบเดินไปเกี่ยวนู่นนี่เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ไปแล้วเดินไปเกี่ยวนู่นนี่ใช่ไหมก็ถ้าเกิดเป็นหนังเนี่ยมันก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวผ้าเนี่ยมันก็อาจจะขาดได้นะฮะซึ่งด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นสีขาว ก็ให้ดูโดยรวมแล้วกันว่าพอมาเทียบกันแล้วทุกคนคิดว่าอย่างไร นะครับ นี่ด้านหน้านะมาดูด้านข้างกันดีกว่า ด้านข้างตัวของ Off White เนี่ยก็จะเป็นโลโก้ Nike ที่ เป็น unconstruct นะครับหรือว่าทำไม่เสร็จ คือเขามีdetail มีไอเดียประมาณว่าเรากำลังออกแบบ Air Jordan 1 กันอยู่นะครับ ย้อนกลับไปในปี 1985 เนี่ยนะฮะเขาก็มีเขียนไว้ตรงนี้ด้วย ซึ่งตรงนี้เราก็เห็นว่าเขาเย็บแค่หัวกับท้าย ตรงกลางก็จะแบบเปิดได้ ถ้าเกิดไปใส่เนี่ยก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับว่าบางทีอาจจะเกี่ยวนู่นนี่ปุ๊บแล้วมันขาดออกมานะฮะซึ่งผมว่ามันก็ดีนะ แบบตรงนี้เขาดูเป็น detail เหมือนแบบ รองเท้าที่ยังเอา patch มาแปะแปะแปะตรงนู้นตรงนี้อะไรแบบนี้นะครับ ส่วน Lost and Found นะครับก็เป็นหนังแบบเรียบเนียนนะครับตัว Nike ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหนังแตกๆหน่อย ก็ตาม detail ของเขาเลยที่บอกว่านี่คือรองเท้าที่ถูกเก็บไว้ในร้านรองเท้าใน store แล้วก็ผ่านกาลเวลามาตั้งแต่ 1985 หนังมันก็เลยแตกนั่นเองนะครับ แต่ว่าพวกสีแดงอะไรเงี้ยมันไม่แตกนะ นี่เป็นหนังที่แบบเนียนเรียบเนียนเลยทีเดียวนะครับ ขึ้นมาขยับขึ้นมาตรงโลโก้นะครับ นี่ wing ตรง wing ตรงเนี้ย อันนี้ก็จะเปิดออกมาได้แบบนี้ แล้วด้านหลังด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เหมือนยังทำไม่เสร็จอะ เห็นไหมมันจะเป็นคล้ายๆโฟมหน่อย เป็นฟองน้ำสิไม่ใช่โฟม ที่ไม่ได้เย็บปิดด้วย คือพอมันใส่แล้วมันก็ดีนะ มันก็แบบนิ่มๆดีอะแต่ว่าผมว่าถ้าเกิดใส่บ่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้มันเสียทรง อาจจะพังได้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ตัวลิ้นของเขานะครับ ก็จะเป็นลาย Nike แบบนี้ แล้วก็ลิ้นก็ไม่ได้เย็บปิดด้วยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นข้อแตกต่างคือ ตัวเนี้ย Nike คำว่า Nike เนี่ยมันจะมาอยู่ข้างๆ Nike Air อยู่ข้างๆ มันก็ดีนะ เพราะว่าเวลาที่เราใส่ใช่ปะคนก็จะเห็น <laughs> แบบเดินปุ๊บคนก็เอ้ยนี่ Nike Air ถ้าเกิดเอาไว้ฝั่งข้างใน มันก็อาจจะไม่เห็นก็ได้นะครับ มาดูที่ Lost and Found กัน Lost and Found ตรงนี้ก็เป็นปีกจอแดนเหมือนเดิมเลย แต่ว่าอันนี้เย็บติดกันไปนะครับ แตกต่างกันตรงนี้ แล้วก็โลโก้ Nike ตรงนี้ก็อยู่ตรงกลางนั่นเองนะฮะ ส่วนเชือกเนี่ย เชือกของตัว Lost and Found ก็จะมาให้หลายสี รู้สึกว่ามีสีขาวตัวนี้เป็น off white นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็สีดำด้วย ก็ไปลองดูว่าชอบสีไหน แต่ว่าพอเป็น ของตัวนี้นะฮะเขามีให้สีส้ม สีเขียว สีดำ สีขาวเลยนะครับ ก็มากันหลายสีครบทุกสีเลยนะครับ แล้วก็มีdetail เล็กๆ คือเขียนว่า shoelaces นะฮะ หรือว่าเชือกรองเท้านั่นเอง ก็แน่นอนแหละ มันเหมือนรองเท้าที่ยังทำไม่เสร็จนะเนาะเขาก็เลย ทำให้ดูว่าเออตรงนี้คือเชือกรองเท้าอะไรแบบนี้ แต่ผมว่าตัวนี้มันเก๋ แต่ความจริงเขาจะมีเป็นตัว <coughs> ซิป tag มั้งถ้าเกิดจะไม่ผิด แต่ว่าคู่นี้น่าจะถอดออกไปแล้วนะครับ ขยับลงมาต่อที่ ตัวด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรงรูร้อยเชือกเนี่ยของ AJ1 Lost and Found ก็จะปกติเลย ไม่ได้มีอะไรหนังก็เนียนๆปกตินะครับ แต่ว่าหนังด้านหน้าก็จะแตกๆหน่อย แล้วก็พอเป็นตัว Off White ตรงนี้มันจะเป็น double ขึ้นมา คือเราร้อยเชือกด้านในกันไปได้แล้ว แล้วก็มีตัวนี้ปิดมาอีกชั้นหนึ่ง ผมว่าก็เป็น detail ที่มันเก๋ๆดีเหมือนกันนะครับ พลิกเข้ามา ฝั่งนี้ นะฮะ ฝั่งนี้ เขาจะมีคำว่าเขียนต่างๆเนี่ยเขียนทุกอย่างเลยไว้ตรงนี้ ส่วนด้านนี้ไม่มีนะครับ เป็นโลโก้ Nike ปกติตามธรรมดาเลย แล้วก็เลื่อนลงมา ตรง sole ตรงนี้นะครับ ของ Air Jordan 1 เนี่ยจะมีเขียนคำว่า Air ซึ่งผมรู้สึกว่าเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยด้านในมันมี Air แต่ว่าเขากลัวคนไม่รู้ก็เลยเขียนว่า Air มาตรงนี้เลยว่าเอออันเนี้ย มันมี detail ของ Air อยู่ด้านในนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่น Lost and Found ก็ไม่มีนะครับ เป็นเกลี้ยงๆแบบนี้ ซึ่งสี sole เนี่ย <coughs> สีพื้นเนี่ยผมว่ามันต่างกันนิดหน่อย คือ Off White เนี่ยจะออกสี Off White หน่อยก็คือออกสีครีมครีมหน่อย ส่วน Lost and Found ก็ออกครีมนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ครีมมากนะครับ ส่วนการเดินด้ายต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าพอเป็น Lost and Found เนี่ยครับเขาจะเดินด้ายเป็นสีเดียวกัน ทั้งหมดเลย เนี่ยก็จะเป็นสีแดง พอเป็นซูตรงนี้ก็จะเป็นสีดำไปหมดเลยนะครับ หรือว่าพอเป็นหนังสีขาวเนี่ยก็จะเป็นด้ายสีขาวนะครับ แต่ว่าพอเป็น Off White เนี่ยเขาเดินด้ายสีขาวทั้งหมด ไม่ใช่สิ เดินด้ายสีดำทั้งหมดเลยนะฮะอย่างที่เราเห็นกัน ซึ่งผมว่ามันก็เป็น detail ที่มันเก๋ๆดีนะ แล้วก็ข้ามดูด้านหลังกันต่อ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมี detail ที่แตกต่างกันประมาณหนึ่ง ตัวของ Off White ก็จะเป็น patch เหมือนเดิมนะครับ ทรงอาจจะต่างกันนิดหน่อยมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เรื่องทรงของจอแดนนี่ผมอาจจะไม่ค่อยเซียนสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของคุณภาพนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดเราคิดว่านี่คือรองเท้าคู่ละ 6,000 กว่าบาท มันก็โอเคนะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาไปหลายแสนแล้วก็อาจจะซื้อมาอาจจะไม่ได้ใส่บ่อยสักเท่าไหร่นะอาจจะใส่แค่บางครั้งบางคราวเท่านั้นเองนะครับ ก็ 6,000 กว่าบาทผมว่ามันก็โอเคนะ ส่วนคู่นี้ก็เลยคิดว่าเป็นราคา 6,000 กว่าบาทผมว่าคุณภาพมันดีเลยแหละ แล้วก็ มี detail ต่างๆ เล็กและน้อยนะครับ ทั้งในเรื่องของกล่องเอง แล้วก็เรื่องของตัวรองเท้าเองเนี่ยผมว่ามันคุ้มค่ากับราคา 6,000 กว่าบาท แต่ว่าถ้าเกิดมันบวกไปเยอะๆอย่างตอนนี้มันลงมามันหมื่นกว่าบาท แล้วถ้าใครอยากได้ชิคาโกแต่ว่าไปซื้อตัว OG ไม่ทันมันอาจจะแบบหลายหมื่นไปแล้วนะครับ ผมว่าตัวนี้ก็เป็น option ที่ดีมากเหมือนกันนะครับอ๋อลืมบอกไปว่าด้านหลังตรงนี้มันก็จะแบบเป็นรอยแตกๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่าทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ ที่มันแตกต่างกันกับคู่นี้ เพราะคู่นี้จะเป็น ฟองน้ำนั่นเอง นะฮะ ส่วนถ้าใครที่งบถึงถามว่า ควรซื้อ ตัว Off White นี้ไหม ผมว่าถ้าเกิดคุณเป็นแฟนจอแดนจริงๆเนี่ยก็ควรจะมีไว้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ราคามันโดดไปแรงมากนะฮะ อย่างคู่นี้ติดโซมาแล้วนะครับ เห็นหลายๆคนเอาไปใส่แล้วพื้นมันไปไวมาก ก็เลยคิดว่าติดโซไว้น่าจะดีกว่านะครับ ก็นี่จะเป็น detail คร่าวๆแล้วกันสำหรับ 2 คู่นี้ ซึ่งถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยน่าจะมาพูดถึงเรื่องของการแต่งตัว พูดถึงเรื่องของความใส่สบายไซส์อะไรแบบนี้นะครับ ไซส์ใส่ปกติได้เลยนะครับ ความใส่สบายก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ใครใส่จอแดนมันอยู่แล้วน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันก็เป็นรองเท้าที่มันแข็งๆ พื้นแบนๆ อาจจะไม่ได้ใส่สบายมากแต่มันเท่มากอยู่แล้วนะฮะ ส่วนการแต่งตัวผมว่ามันเป็นรุ่นที่แต่งตัวง่ายทั้ง 2 คู่เลยนะ เดี๋ยวผมจะมี On Feet ให้ดูตอนท้ายกันด้วยนะครับ เพราะว่าพอมันเป็นหุ้มข้อเนี่ยคุณจะใส่กับรองเท้าที่ใส่กับกางเกงสิ ที่ขากระบอกใหญ่กระบอกเล็กเนี่ยก็ได้หมดเลยนะครับ หรือว่าจะใส่เป็นเดฟหรือว่าใส่เป็น jogger pants เนี่ยแล้วก็ยัดเข้าไปตรงนี้เนี่ยผมว่ามันก็ทำได้หมดเลยขึ้นอยู่กับสรีระของตัวเราเองนะฮะ อย่างตัวผมเนี่ยผมไม่ได้สูงมาก ก็อาจจะไม่ได้ใส่ให้มันโชว์ข้อขึ้นมามาก เพราะว่ามันจะทำให้ช่วงขาของเราเนี่ยมันสั้นลงนั่นเองนะครับ เป็นผมผมอาจจะใส่คลุมเข้าไปนะฮะ เอากางเกงขากระบอกใหญ่หน่อย คลุมเข้าไป แล้วก็ใส่ให้มันคล้ายๆแบบเป็นตัว low อะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้ มันก็ต้องใส่ให้โชว์ detail อะเนาะ เอาจริงๆ คนจะได้เห็นว่าเออ นี่คือ Off White ตะโกนว่านี่คือ Off White นะครับ ซึ่งก็แน่นอนแหละ ผมว่าก็แล้วแต่สไตล์ของเราใส่ ซึ่งก็แต่งตัวได้ไม่ได้ยากทั้ง 2 คู่เลยนะครับ หรือบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับที่แตกต่างกันด้านในนะ คือตัวของ Off White เนี่ยตัว insole นะฮะ เขาก็จะมีตัวสามเหลี่ยมแบบนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไว้ทำไม อาจจะเป็นดีไซน์เป็นโลโก้ของ The Ten หรือเปล่า นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าใครรู้ก็พิมพ์บอกหน่อยละกันนะครับ คลิปของเราวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ ถ้าเกิดผมผิดพลาดอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับ รองเท้าจาก iwann_store นะฮะ รวมถึง iam247 กันด้วยก็อย่าลืมแวะไปช้อปปิ้งกันได้อยากได้ของแบรนด์เนม อยากได้รองเท้าเจ๋งๆ เสื้อผ้าเจ๋งๆ streetwear เจ๋งๆ กระเป๋าแบรนด์เนมต่างๆ ก็ไปดูได้ที่ iwann_store นะครับ รวมถึงรองเท้า Nike ก็แวะไปดูกันได้ที่ iam247 ครับ ไปแล้วฮะ บ๊ายบายครับ